โอเค สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ วันนี้จะมารีวิว P.Pogba นะครับ ค่าพลังโดยรวม 95 นะครับ ยืน DMF อยู่ที่ 92 นะครับ ยืน AMF อยู่ที่ 90 นะครับ ยืนหน้าเป้า 84 นะครับ เดี๋ยวไปดูค่าพลังคร่าวๆกันบ้างนะครับ ถนัดเท้าขวานะครับ Pogba เกมบุกอยู่ที่ 88 ครับ เลี้ยงบอล 94 ดริบบิ้ง 92 ครับ จ่ายสั้น 93 โยนบอลยาวนี่ 96 เลยนะครับ finishing 82 ครับ ลูกโหม่ง 80 นะครับ ลูก side 88 speed 86 นะครับ speed ต้น 75 นะครับ ยิงแรง 94 นะครับ ส่วนกระโดด 88 นะครับ ส่วนการเข้าปะทะนี่ 98 เลยนะครับ ส่วนค่าพลังอื่นๆก็อยู่ในเกณฑ์ปานกลางนะครับ stamina ก็ 90 นะครับ เดี๋ยวมาดูค่าพลังการใช้เท้าข้างที่ไม่ถนัดบ้างครับ อยู่ในเกณฑ์ปานกลางเลยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูรีวิวกันเลยครับ จังหวะนี้ฮะ Pogba ครับ เออร์วินครับ Pogba เลี้ยงมาครับจังหวะนี้เลี้ยงค่อนข้างสวยเลยนะครับ โชว์ skill ไป นี่ครับ กระชากแล้วยิงไม่เข้านะครับ การเลี้ยงบอลของ Pogba นี่ถือว่าค่อนข้างพลิ้วเลยครับ ในระดับหนึ่งเลยนะครับ มันอาจจะไม่ได้เท่านักเตะคนอื่นเหมือนเนย์มาร์หรือนักเตะคนอื่นๆนะครับ แต่ Pogba ทำได้ค่อนข้างดีนะครับ การจบสกอร์ก็ไม่แย่นะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างดีอยู่นะครับ แต่ก็ไม่ได้แบบว่าคมจนขนาดกองหน้านะครับ ถ้าจะคมขนาดนั้นมันก็เกินไปหน่อยนะครับ ส่วนดูจังหวะนี้ครับ กระชากหนีมาคนเดียวครับ ยิงครับ อย่างที่บอกครับ จบสกอร์ก็ไม่ได้แย่นะครับ อยู่ในเกณฑ์ที่ดีเลยนะครับ แดบโชว์ไปนะครับ ยิงถึงค่าพลังจะน้อยนะครับ แต่ก็ยิงค่อนข้างแรงอยู่เหมือนกันนะครับ ดูครับตาข่ายแทบขาดเลยนะครับ จังหวะนี้ Pogba หมุนมาและจ่ายให้เออร์วินไปครับ คืออย่างที่บอกนะครับจะ ป็อกบาร่างนี้ผมคิดว่ามัน ค่อนข้างดีกว่าร่างอื่นๆนะไม่รู้ว่า ผมคิดไปเองหรือว่ามันอะไรนะครับแต่ผมคิดว่า ร่างนี้นี่เข้ามือนะครับ เวอร์ชั่นทีมชาตินะครับ ฝรั่งเศสนะครับ มาดูจังหวะนี้ครับกระชาก หนีไป ความเร็วไม่ค่อยดีนะครับแต่ก็ พอ ไปวัดไปวาได้นะครับ ก็ถือว่ายังพอสู้กับนักเตะตัวอื่นได้อยู่นะครับ นี่ครับ โดนสกัดไปครับจังหวะนี้ balance นี่ป็อกบาถือว่าค่อนข้าง กลางๆนะครับไม่ได้ดีนะครับ นี่ครับแล้วจังหวะนี้ เช็คล้ำหน้าได้ดีนะครับจังหวะเมื่อกี้ มาดูจังหวะนี้กันบ้างครับ เออร์วิน ชาบี้อลองโซครับ เดี๋ยวเปโลจ่ายให้ป็อกบาครับ ป็อกบาจะโยนไปครับจะโดน สกัดไปก่อนนะครับ ป็อกบานี่เลี้ยงบอลค่อนข้างติดเท้าเลยนะครับ สำหรับเวอร์ชันนี้นะเวอร์ชันก่อนๆผมคิดว่ามัน ไม่เข้ามือนะครับ การ เปิดจากเตะมุมก็ทำได้ค่อนข้างดีนะครับแต่เมื่อกี้มัน เปิด ไม่ได้ปั่นโค้งนะครับ จังหวะนี้เลี้ยงครับ แล้วโหโดนสกัดไปไม่ฟาวด้วยนะครับ แล้วปั่นลูกนี้ครับ คือเวอร์ชันนี้ผมคิดว่าปั่นไม่ค่อยดีนะครับ คือปกติป็อกบานี่จะปั่นดีนะครับ เมสซี่ครับป็อกบาครับ จะกระชากหนีครับ ไม่ได้นะครับเมื่อกี้ เบียดสู้ใครค่อนข้างยากนะครับ คือการเข้าปะทะก็ค่อนข้างเยอะนะครับค่าพลังนะ96เลยนะครับ แต่ดูเหมือนจะเบียดไม่ค่อยได้นะครับ ป็อกบาปั่นลูกนี้นะครับ ไม่เข้านะครับ คือป็อกบาต้องหาโอกาสยิงดีๆนะครับ คือในระยะทำการของป็อกบาเนี่ยประมาณหัวกะโหลกนะครับคือโอกาสเข้าค่อนข้างเยอะเลยนะครับ แล้ว skill หนีมาครับลูกนี้ คือในคลิปนี้มันจะติดเลี้ยงหน่อยนะครับ เพราะว่ามัน เป็นการเดี๋ยวดูจังหวะนี้ครับโยนครับโอ้โหแล้วดูเยโร่เก็บบอลไม่ได้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับคงไม่มีอะไรไปมากกว่านี้แล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับสวัสดีครับ